ได้เวลามาแล้ว เวลาของเขาแหละมาแล้ว เมื่อคืนก็ทั้งคืนเนี่ยตกช่วงนี้แหละเมื่อวานเนี่ย แล้วก็ทั้งคืนเลยเนี่ย เช้ามาก็หยุด ถึงเวลาก็มาแล้วเนี่ย ตกอีกแล้ว โอ้ย เวลาเลิกเรียน เวลาเด็กนักเรียนเลิกเรียน เวลาเขาเลิกงานเนี่ย เมื่อวานลูกชายก็เปียกมานะ อันนี้น่าจะเปียกมาอีกแล้ว วันนี้เขาบอกเขามีงาน กลุ่มเขา ทำงานส่งครูเขา งานเยอะ มันอบอ้าวนะ เมื่อกี้ลงไป สตาร์ทรถนะ เมื่อกี้ลงไปสตาร์ทกระบะกับ เก๋งไปเมื่อกี้เนี่ย ทีนี้ก็ แดดมา แล้วพอขึ้นบ้านมาสักพักหนึ่งฝนมา อาจจะตกหนักอยู่นะเนี่ย เมื่อคืนก็ตกหนัก เสียงมาก่อน เสียงเข้ามาก่อนเลยล่ะ ที่มืดมืดตอน ลงไปสตาร์ทรถถ่ายให้ดูมืดมาหมดเลยนะ แล้วก็ อบอ้าวมาก ว่าตอนนี้ก็ตก อันนี้ก็ยังแบบ ไม่ปล่อยนะ ก็ตกหนักอยู่ ลมแรงด้วย ลมต้นกล้วยก็สูงด้วย โค่นไปแล้วต้นหนึ่งนะ เนี่ยถ้าทางต้นนี้ก็จะโค่นอีกแล้วนี่ยังไม่แก่เลยนะ มันโค่นไปมันยังไม่แก่ เราก็ไม่ได้ตัดไม่รู้ใครมาตัด ตัดเอาแต่เครือกล้วยแล้วไม่ตัดกล้วยต้นกล้วยทิ้งไง เมื่อวานก็เลยให้ คนงานเขา ตัดให้หน่อย อันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกนะ เดินออกไปหน่อยสิ เดินออกจากห้องที่ถ่ายไปอยู่ในห้อง อันนี้เดินมาอยู่หน้าห้อง มายืน ตากไอฝน ชุ่มฉ่ำเย็นสบาย <sighs> สุด <chuckles> อากาศบริสุทธิ์น่ะ <sighs> หายใจสดชื่น เขียวๆเย็นๆน่ะ ชมต้นไม้อะ ต้นไม้อยู่หน้าบ้าน อันนี้เราปลูกเองนะเนี่ย ให้เขาตัดออก มันดูรกๆให้เขาตัดออกก็เหลืออยู่แค่เนี้ย แค่นี้กับ แค่นี้เอง ผักตกแรงแล้วเนี่ย ตกแรงแล้วป๊กเป๊กป๊กเป๊กแรงแล้วเข้าบ้านแล้วทีนี้ หนักขึ้นหนักขึ้นแล้ว ตกหนักแล้วมืดมาเลยเนี่ยทางนี้ ทางนี้ก็มืดตึ๊ดตื๋อเลยเนี่ย มืดตึ๊ดตื๋อเลย เข้าบ้านแล้ว ตกหนักแล้ว อิ่มแล้วนอน ดูหนังจีนดีกว่า หนักแล้ว